สวัสดีครับเพื่อนๆของ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของสวนรถไฟนะครับ เป็น คลิปที่สอง จุดที่เดินนี้ก็เหมือนกับว่าทางเดินทำให้คนเดิน ตอนนั้นก็เป็นทางจักรยาน ให้จักรยานวิ่งอย่างเดียว เพราะในสวนนี้จะมีคนมาปั่นออกกำลังกายเช้าเย็นเยอะมาก เขาเลยจัดส่วนของทางจักรยานกับทางคนไว้คนละที่ สวนรถไฟนี้เมื่อก่อนนี้เขาเป็นสนามกอล์ฟครับ แต่ว่า ตอนนี้เขาพัฒนามาเป็น สวนพักผ่อนของประชาชนทั่วไป ในสวนรถไฟนี้ เขาไม่แน่ใจว่า เนื้อที่จะประมาณ100 กว่าไร่ ก็เป็น อ๋อทางจักรยานเขาให้มายูเทิร์นตรงนี้แล้วก็เลี้ยวกลับครับก็ไม่วิ่งตัดไปโน้น อ๋อได้ อันนี้เป็นส่วนทางเข้าทางด้านสวนจตุจักรมีทางเข้าทางออกสองทาง แล้วก็ ตรงเมนบอร์ดตรงนั้น จะมี ห้องยิมหนึ่งละ แล้วก็ สนามฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามบาส สนามเปตอง มีฟิตเนสกระทั่งกลางแจ้ง แล้วก็ในอาคาร แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีครบครับมีลานอะไรเบียกแดนอยู่ข้างบนเนี่ย คือที่สวนรถไฟนี่เขาจะเป็นที่ออกกำลังกาย ทั้งประชาชนทั้งคนทั่วไป พอดีผมมาเห็นเขาเล่นเปตองเดี๋ยวผมจะไปนั่งดูแป๊บหนึ่งนั่งพักผ่อนด้วย และพร้อมกับว่า จะจบคลิปของสวนรถไฟไว้ที่คลิปนี้ ไว้ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ผมไล่มาเมื่อกี้ว่า ถ้าใครอยู่แถวนี้มันก็ได้เปรียบหลายอย่างครับ ส่วนของลานออกกำลังกายมันมีครบทุกอย่าง ยกเว้นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ ของเขามีครบหมดเลย สนามเทนนิสสนามบาสสนามฟุตซอล ก็ ฟิตเนส ทั้งกลางแจ้งทั้งในแอร์มีสระว่ายน้ำส่วนนี้ก็คือเส้นเมนจักรยานจะอยู่ทางด้านสวนรถไฟฝั่งโน้น ที่เป็นจักรยานเช่าเดี๋ยวผมจะแอบดูเปตองว่า เขาเล่นยังไงเพราะว่าที่บ้านผมก็เล่นเปตอง โอ้เย็นดีมาก สวนรถไฟ ปกติจะมีกระรอกไปไหนไม่รู้ กระรอกที่นี่ก็จะไม่กลัวคน